สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องSAKCHAI SC นะครับ วันนี้เราก็จะไปขนดินในเหมือง เอ้ย ในบ่อดินนะทุกคนนะ มากับพี่ไม้2คน มากับรถใหม่สุดหล่อนะ27เอ้ย320นะทุกคนนะ ของพี่ไม้360เอาเป็นว่าไปเลยดีกว่าครับไปครับ
อะไรครับผมคุณปู่320นะฮะเดี๋ยวให้คุณปู่ 320 ไปก่อน
คุณพี่ครับคุณพี่คุณพี่ครับ
อ๋อคุณพี่นะนึกว่าคุณปู่ครับ
ใช่คุณพี่ครับ ไม่ใช่ครับ
โทษทีครับโทษที
นี่มากับทีมงานศักดิ์ชัยโลจิสติกนะครับ ในหัวปาล์มนะครับ
ให้ไวเลยครับ เรามากับรถใหม่นะยังไม่ได้แบบมีตังค์แต่งเลยอ่ะโอ้โหหาตังค์จ่ายครับว่าแทบจะไม่พอแล้ว
โอ้มาวันนี้ก็แต่งเลยอ่ะครับ
ไม่มีของแต่งเหมือนเสี่ยปาล์มเลย เสี่ยปาล์มแบบใส่ของแต่งมา
แม่ของผมรถมือสองไงตังเหลือเยอะ
อ๋อตังค์เหลือเยอะซื้อรถมือสอง
รถเก่าอะใช่
เราไม่ได้นะเราต้องซื้อรถแบบมือหนึ่งอย่างเดียว
แต่แมคโครผมป้ายแดงทุกคันนะครับ
นี่ป้ายแดงทุกคัน ล่าสุดไอ้คันจอดอยู่ตรงนั้นสีถลอกแล้วทุกคน
ใช้งานไม่ต้องถลอกแหละครับ
เอาจะบอกป้ายแดงไง
นี่ซื้อมาใช้งานไงวันแรกอะมันใหม่อยู่
อ๋อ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 ซื้อมาวันแรกใช่ไหม
ใช่
เอ้ยเข้าป่า นี่เดี๋ยวเราจะมาไล่บี้ คุณปู่320ครับเออไม่ใช่เออ
โอ้รถคันเดียวกันนั่นเลยครับ
ไม่ใช่
รถคันเดียวกันนั่นเลยครับ
ใช่เปล่าเหมือนข้างหน้าจะแรงกว่านั่นน่ะ เออประมาทไม่ได้นะเนี่ย
ไหนเราวางเครื่อง 400มานะเครื่อง400
วางเครื่องอะไรมาวะ เครื่อง400นะของเราวางเครื่อง1,500มาครับผมเป็นเครื่องรถยุโรปเลยนะ
ไม่คุยด้วยละขิงจัดเลยไม่คุยด้วยละนอนนะ
โอ้โหดูดิเป็นไงเจอเราขิงกับโอ้โหรับไม่ได้ครับหนีเลยอ่ะดู
แล้ว หนีห่างเลยนะ ทิ้งห่างแล้ว
ไม่เราแบบ save น้ำมันไงเครื่องเราแบบเครื่อง1,500เนาะแบบมันกินน้ำมันไง
เครื่อง 3,000ครับ
ก็เลยแบบต้อง save
<laughs>
รถกระบะนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวปาล์มก็เอาเครื่องรถกระบะมาใส่ครับผม
ใช่ครับผม เอานะครับทางไม่ค่อยดีนะครับตรงนี้
เสียปาล์มไม่ปรับปรุงเลยว่ะ
โอ้ยต้องบอก นายกอบตหนู ผมไม่ใช่ครับ ไปเรียกก็ไม่เปิดนะครับ
ทำไรครับทำไรเห็นนะเมื่อกี้นี่
ไม่สมจริงเลยครับ
ไม่ถ้าเป็นแบบว่าถ้าปาดหน้าคนอื่นเนี่ยจะเปิดให้อยู่นะแต่อันนี้แบบรถเสียปาล์มไง
อ๋อ
ผมจงใจไม่เปิดไงใช่แบบจงใจให้เขาแบบประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ย สงดีนะ
ขอบคุณครับ
ไม่แบบเขาฝึกไงแบบฝึกให้เองแบบขับรถแบบระวังไง ดูดิครับเขาแบบนิสัยเสียมากเลยนะฮะ เสียมาก
ผมจงใจให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
โอ้ โดนเล่นซะแล้วครับเมื่อกี้ จะเอายังไงครับเอาสักทางได้ไหม เอาสักทางได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่รถตัก คันนี้แบบใช้ทนใช้ทานมาก เราควรไปออกรถตักใหม่แล้วนะปั๊ม
แต่ เก่ากึกอะ
ตักเก่ามากแล้วใช่ครับ รถตักมันแก่แล้วเนาะเหมือน
ใช่ไหมขยับรถได้นะครับ
เอาเต็มแล้วเหรอ
สองตักพอ
เต็มพอดีเลย ไปกันเลยครับผม อ๋อลืม
จอดท่าไหนผมใส่ท่านั้นนะ
บอกไหม <laughs> โอ้ปั๊มเสียนเลยว่ะ
<laughs>
นี่
ผ้าใบก็ไม่เปิดนะอ๋อเปิดแล้ว
แล้วนี่ไงเห็นไหมเนี่ย รถเรามันหล่อเท่นะทุกคนนะ นี่เป็นไง ยางเต็มทุกดอกกับรถใหม่เนาะ
เหมือนกันครับ
เออเนี่ยรถใหม่นี่หมวกก็ใส่มาใหม่นะเนี่ยดูดิปั๊ม
หมวกเก็บสีครับอันนั้นอ่ะ
ใส่มาใหม่นะ อะไรหมวกเก็บสีอะไรเนี่ยดูหมวกใหม่เนี่ยดูหมวกเสียปามดิ ไหนเนี่ยโอ้หมวกเก็บสีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ไปแล้วดูดิ
ไม่คุยด้วยแล้วไปแล้ว
ด้วยนะดูดินะ ปาล์มกลับจากกรมทหารเหรอเห็นเองแบบ
หัวโล้นเหรอ
ร้านขับรถนะ ใช่ใช่
ไม่อันนี้ให้พี่เกมมาขับอยู่
อ๋อ
ผมมันนั่งพากย์เสียงเฉยๆ พี่เกมบอกว่าผมเกี่ยวอะไรครับ
<laughs> หาละ ไอ้ทางจริงๆแล้วทางมันก็ดีนะตรงนั้นแต่ว่าเราแบบมาไถให้มันแบบโปร่งกว่าเดิมไง
ใช่ครับ
ไถเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่
พี่ไม่คนไทยเลยครับ
ไม่ครับไถด้วยกันนั่นแหละ
แต่ไม่เป็นไรครับรถผมแรงครับเอาอยู่ครับ39 ตันนะครับ
มันน้อยจังเลยอ่ะ ตัว39 ตันเหมือนกันเว้ย
ขนน้อยจังเลยอ่ะ
ไม่มันใส่ได้แค่นี้ไง จริงๆว่าจะใส่แบบให้มันแบบล้นดัมมาเลยไง
อ๋อ
รถไถใครมาจอดทิ้งวะ
ไม่รู้ใครขับเนาะ
นี่เราจะมาทางนี้นะ เราจะมาทางนี้ครับผม ปาล์มไปนู่นแล้วว่ะเหมือนรถเขาจะแรงกว่านะ เอ้ยข้ามสะพานมาละเจ็ดเก้ขนาดมันข้ามสะพานมันยังแซงเราอะ <laughs>
<laughs>
โอ้โห เจ็บจี๊ดว่ะเจ็บจี๊ด <laughs>
ขายนะครับคันนี้ก็ขายนะครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
150ครับลดได้ครับแถมด้วยครับแถมด้วยครับ
โอ้แพงครับ อย่าไปซื้อครับไปซื้อกับผมครับ100
แถมรถคันหลังครับ
เดี๋ยวผมขายคันนี่แหละคันข้างหน้าผมนี่แหละครับเดี๋ยวผมขายให้ครับ100 เงียบกริบเห็นไหม <laughs> อะไรปาล์ม
ฮะ
อะไร <laughs> เอาไม่ดีเหรอ
อันไหนอะ
ดีไหม ดีไหม
อะไรนะไม่ได้ยิน
ไม่ขายให้ไงขายให้ไง
เอาได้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 
ให้100
เอาเหมือนกันได้หมดเลย ว่าแต่ซื้ออะ ใช่ไหม
<laughs> โอ้โหไม่เลือกด้วยนะ
ผมได้หมดเลย <laughs>
เรื่องไหนเนี่ย เทไว้ให้ปาล์ม ปีนขึ้นไป เอาเที่ยวเดียวไหมเดี๋ยวให้เองทำให้คนตักขึ้นเดี๋ยวพี่เอารถไถดันให้เนี่ยรถไถอยู่เนี่ย
ฮะ ได้หมดครับ
โอเค เดี๋ยว พี่ดันให้เทออกมาเลยเดี๋ยวพี่ดันให้เดี๋ยวให้เองเอารถแมคโครตักขึ้นไปอ่ะตักขึ้นไปไว้ด้านบนอ่ะ
ได้ได้ได้
อู้ลูกพับอ่ะ ปั๊ม เราทำหางอันนี้ไหมหางไอหางพื้นเรียบไหม
เอาวิ่งงานอะไรพี่ไม่
อ๋อวิ่งงานแบบขนของอะไรอย่างงี้ไง
มันต้องมีเชือกรัดด้วยนะ
มีเชือกรัด นี่เดี๋ยวขับรถไถให้ ไปเลยครับไถขึ้นไปเลย โอ้โหรถไถแม่งแทบกระเด็นเลยว่ะ โอ้โห รถไถแทบกระเด็นอ่ะปาเอ้ย
เฮ้ย
โอ้คนจกไม่ดูเลยอ่ะ จกรถไถผมซะละ อันนี้ปาล์ม กองดินมันขึ้นไปให้ไหมวะ
ฮะ
กองดินมันขึ้นไปให้ไหมเนี่ย
ขึ้นไหม ได้อยู่แน่ได้
ตัดไม่ไปว่ะ
ใครสนใจดินก็ สอบถามได้นะครับส่งถึงบ้านครับ บริการ25ชั่วโมงเลยครับ ใช่ไหมพี่ไม้
ดีด
เดี๋ยวต้องเอารถไปล้างแล้วพี่ไม้ล้างรถให้ผมด้วยนะเดี๋ยว เสร็จยังครับ
แล้ว
ล้างรถด้วยนะครับ
คลองหลังบ้านเองอ่ะเมื่อไหร่จะขุดปาล์มในคลองหลังบ้านเองเนี่ย พื้นที่แล้วเนี่ย
ไอ้ป้าข้างบ้านยังไม่จ้างเลยครับ เมื่อก่อนผมมาลอกกับพี่เกมรอบนึงแล้ว อันนี้ดินมันมาอีกแล้ว
ไปเลย โอเค เสร็จแล้ว กันดีกว่าครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ล้างรถก่อนครับ โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เก็บ